ค่ะหลายคนคิดว่าการรู้ภาษาอังกฤษดีนะคะ ก็น่าจะเอาตัวรอดได้แล้วแหละในช่วงการเปิดประชาคมอาเซียนแบบนี้นะคะ แต่การยิ่งได้เรียนรู้ภาษาเพื่อนบ้านก็จะยิ่งทำให้เราได้รู้สึกว่าใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วย อย่างภาคใต้ก็มีอีกหนึ่งภาษาที่น่าเรียนรู้ก็คือภาษามาลายู คุณกริษฐาค่ะพาไปดูนะคะ การเรียนภาษาท้องถิ่นที่นั่นกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะถ้าพูดถึงภาษาในชาติอาเซียนที่มีใช้กันมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
นับกันที่จำนวนคนก่อนถ้า 600 ล้านคนในอาเซียน
อืม ค่ะ
ก็มี 400 ล้านคนที่พูดภาษามาลายูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย
ค่ะ
บรูไน อินโดนีเซีย ดังนั้นภาษามาลายูค่ะ ก็จึงดูเป็นอีกภาษาหนึ่งที่ควรจะเรียนรู้เอาไว้นะคะคุณกันดาคุณพิยา
ค่ะ
โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ติดมาเลเซียอย่างเช่นสงขลา
อ๋อ
สงขลาเราเนี่ยก็เป็นศูนย์การค้าสำคัญของภาคใต้นะคะ และคู่ค้าสำคัญก็คือมาเลเซียเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่นะคะก็กำลังตื่นตัวเรื่องการเรียนภาษามาลายูค่ะถ้านับเรื่องการค้านะคะสองด่านชายแดน
อืม
มีมูลค่าสินค้าเข้าออกปีละ 5 แสนล้านบาทเชียวนะคะ
อ๋อ
ถือว่ามากเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการค้าขายที่จะบอกว่าภาษาเนี่ยก็คงจะได้ใช้แน่นอนค่ะเมื่อเปิดประชาคมอาเซียนค่ะ
ค่ะ อืม
Selamat datang ke ไม้งามรีสอร์ท
ค่ะเมื่อกี้นะคะก็แปลว่ายินดีต้อนรับสู่รีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เป็นคำพูดภาษามาลายูสั้นๆ ที่มาพร้อมรอยยิ้มของคุณป้าจรุนศรีมนัสวานิชนะคะ คุณป้าเนี่ยบอกว่าเรียนมาเพื่อสร้างความเป็นกันเองกับลูกค้าชาวมาเลเซียโดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ
แม้ว่าจะเพิ่งเปิดกิจการมาแค่ 5 เดือนเอง แล้วก็มีชาวมาเลมาเข้าพัก 4-5 ครอบครัว แต่ว่าแค่นั้นเนี่ยก็ทำให้พบปัญหาเรื่องการสื่อสารค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าภาษาอังกฤษเองเนี่ยคุณป้าก็บอกว่าไม่แข็งแรงส่วนภาษามาลายูก็ไม่ได้เลย
อืม
ไม่รู้จักเลยนะคะ จึงไม่ค่อยได้สานสัมพันธ์กับลูกค้าที่จะช่วยสร้างความประทับใจให้มาพักครั้งต่อไปได้มากนัก เจ้าของกิจการรีสอร์ทมือใหม่ค่ะ จึงตัดสินใจไปเรียนภาษามาลายูนะคะ ที่โรงเรียนบ้านน้ำกระจายอำเภอเมืองเขาเปิดสอนเมื่อเดือนมิถุนายนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผลที่ได้ก็คือว่าแขกชาวมาเลที่มาพักนะคะ ก็ดีใจที่มีคนสามารถ
อันนี้
อืม
โต้ตอบภาษาเขาได้เนาะ
สื่อสารด้วยกันได้
อืมค่ะ
แม้ว่าจะเป็นแค่ประโยคง่ายๆค่ะอย่างการแบบต้อนรับเมื่อกี้เนาะหรือว่าชวนซื้อของ
ค่ะ เออ
เออ
แต่อย่างน้อยค่ะ ก็ทำให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นในแง่ของความรู้สึกนะคะ
ค่ะ
ค่ะแน่นอน
อา
มีป้ายสำหรับต้อนรับแขกภาษามาลายูติดไว้หน้าห้องพักด้วยนะคะ คุณป้าก็เตรียมไว้ก็แสดงถึงความตื่นตัวค่ะ พร้อมรับนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านในอนาคตค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ ค่ะแต่ว่าถ้าเราพูดได้เนี่ย
ก็ความตื่นตัวเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นผลจากโครงการขยายผลชุมชนต้นแบบและการสื่อสารการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือว่าสสคค่ะ เขาทำร่วมกับมูลนิธิร่มฉัตรนะคะ ก็พยายามกระตุ้นความตื่นตัวเรื่องของ AEC โดยเริ่มจากหน่วยเล็กๆ อย่างการสร้างชุมชนตัวอย่างไว้ทั้ง 4 ภาคค่ะสำหรับภาคใต้นะคะ ก็เลือกโรงเรียนบ้านน้ำกระจายจังหวัดสงขลาโดยเพราะว่าสงขลาเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญติดชายแดนมาเลเซียค่ะ
ค่ะ
ภาษามาลายูเพื่อการค้าขายนะคะ ก็จึงเป็นความจำเป็นเร่งด่วนค่ะ ที่คนสงขลาจะต้องเรียนรู้
ค่ะ
ก็จึงเกิดเป็นคอร์สเรียนภาษามาลายูฟรีๆ
อืม
อย่างที่เห็นนี้นะคะสำหรับเด็กๆ
ค่ะ
แล้วก็เน้นไปที่ผู้ประกอบการค่ะ
อืม
ยากไหมคุณครูบอกว่าไม่ยากนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอักษรเนี่ยก็ใช้อักษรโรมัน และก็การออกเสียงก็คล้ายๆภาษาอังกฤษค่ะถ้าใครมีพื้นภาษาอังกฤษหน่อยก็อาจจะไปได้เร็ว
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็มีแค่บางอักขระเท่านั้นค่ะที่ออกเสียงต่างกัน ซึ่งหลังจากเรียนแล้วนะคะ ดียังไงไปฟังเสียงผู้เรียนกันค่ะ
สื่อสารกันได้ติดต่อได้ จากตอนแรกนี่ก็ยิ้มกันอย่างเดียวพูดไม่ได้ค่ะแต่ตอนนี้พอมีเข้ามาเนี่ยก็สามารถยิ้มได้แล้วก็พูดทักทายกันได้ค่ะต้องการอะไรก็บริการ ผู้ที่มาพักได้เต็มที่ขึ้นค่ะ โอกาสเนี้ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าโอกาสหน้าเนี่ยคิดว่าพอเปิดอาเซียนแล้วเนี่ยจะมีเข้ามาเราก็เลยเตรียมตัวไว้ก่อน
บางทีเวลาลูกค้ามาจากมาเลเซีย อินโด หรือสิงคโปร์พวกนี้มาก็คือ ถ้าเราสามารถใช้ภาษาของเขาได้ เราจะมีความรู้สึกเป็นกันเอง แล้วมีความเชื่อมั่นในธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเราพูดภาษาอังกฤษ เราก็สามารถเจรจาซื้อ ขายการค้ากับเขาได้ แต่ว่าความรู้สึกใกล้ชิดสนิทสนมเนี่ยมันจะไม่มีมันจะรู้สึกห่างเหินไกล
ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือโจเกตปาฮังค่ะเป็นการเต้นรำที่ใช้ในงานรื่นเริงของมาเลเซียนะคะ
ค่ะ อืม
ก็แสดงถึงวัฒนธรรมที่คล้ายๆกันของผู้คนในแหลมมาลายูค่ะ
ค่ะ
เยาวชนไทยเหล่านี้เนี่ยก็ฝึกซ้อมกันมานะคะ เพื่อแสดงในงานเปิดศูนย์ศึกษาอาเซียนจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะจะเห็นว่าจะมีทั้งครูและก็นักเรียนที่โรงเรียนบ้านน้ำกระจายค่ะ เขาแต่งตัวเป็นชุดประจำชาตินะคะสวยงามทีเดียว
อาค่ะ
คือครบทั้ง 10 ชาติอาเซียนเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสีสันนะคะทำให้โรงเรียนดูคึกคักทีเดียวค่ะ ส่วนผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ก็แต่งตัวมาด้วยเหมือนกันเดี๋ยวจะได้เห็นนะคะผู้อำนวยการบอกนะคะว่าส่งเสริมค่ะโรงเรียนนี้ส่งเสริมให้ใช้ภาษาต่างประเทศมาพักใหญ่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ อย่างในวันจันทร์นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมภาษาไทยวันละคำ
อืม
วันอังคารเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ
ส่วนเมื่อเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็เพิ่งจะเพิ่มให้วันพุธนะคะ ฝึกภาษามาลายูเพิ่มขึ้นด้วย คือฝึกกันหน้าเสาธงนะคะนี่ผู้อำนวยการผ่านไปแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็วิธีนี้ค่ะก็ทำให้เด็กๆในโรงเรียนเนี่ยคุ้นเคยแล้วก็กล้าพูดกันมากขึ้น
ค่ะ อืม
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับและในโอกาส
ค่ะตรงนี้ก็คือศูนย์ศึกษาอาเซียนนะคะ
ค่ะ
ที่เปิดขึ้นที่นี่ค่ะ ก็จะมีนักเรียนเหล่านี้นี่แหละค่ะผลัดกันมาเป็นยุวมัคคุเทศก์
ค่ะ
ก็คือทำหน้าที่คอยอธิบายข้อมูลต่างๆที่อยู่ในศูนย์นะคะสำหรับผู้ที่จะเข้ามาชม
อา
แต่ว่าการจัดเป็นนิทรรศการในห้องเรียนที่อาจจะดูไม่ดึงดูดใจมากนัก กับการเน้นให้เรียนภาษาแค่คอร์สละ
ค่ะ
15 ชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะดูน้อยไปเหมือนกันนะคะ
อืม
ที่จะทำให้รู้ลึกรู้จริงเรื่องของประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ อา ค่ะ
ก็ทำให้เกิดคำถามเหมือนกันค่ะว่าจะได้ผลมากแค่ไหนนะคะก็ขึ้นอยู่กับค่ะว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ
อืม
ขณะที่คนในชุมชนบ้านน้ำกระจายนะคะ ก็กำลังให้ความสำคัญกับการเรียนภาษามาลายูใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดิฉันมีโอกาสได้ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ที่ตลาดกิมหยงหาดใหญ่ค่ะ
อืม
ก็ไปคุยมาก็พบว่าเขาบอกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องการสื่อสารเลยนะคะทั้งๆที่เขาเนี่ยค้าขายกับชาวมาเลเซียเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าภาษาที่ใช้ค่ะกลับเป็นภาษาจีนเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อ๋อค่ะ
หาดใหญ่ติดพรมแดนมาเลเซียค่ะ ก็นับเป็นชุมทางการค้าที่สำคัญ และก็เป็นประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจำนวนมากในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ
ตลาดกิมหยงแห่งนี้
ส่วนที่นี่ค่ะก็คือตลาดกิมหยงค่ะ
เป็นที่ขึ้นชื่อ
อืม
และมีความเก่าแก่
เป็นแหล่งจับจ่ายสินค้าชื่อดังที่สุดและก็ใหญ่ที่สุดใน
ตั้งแต่สมัยเริ่มก่อตั้ง
ค่ะ
หาดใหญ่ด้วย
ใหม่ๆเลยทีเดียว
ก็ดูไปก็คล้ายๆกับตลาดสำเพ็งที่
ตลาดกิม
ค่ะ
กรุงเทพนะคะ
หยง
ซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลและก็สิงคโปร์มาซื้อของฝากติดมือไปจำนวนมากค่ะ
ตั้งอยู่ริมถนนละม้าสงเคราะห์ ตลาดแห่งนี้ มีสิน
เปิดเต็มที่ก็จะเป็นช่วงตอนสายๆนะคะ แต่ว่าที่ดิฉันแวะมาเนี่ยเป็นตอนเช้าตรู่ค่ะชาวบ้านก็แนะนำว่าต้องมาทางด้านตะวันออก
อืม
มันจะเป็นตลาดสดอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมาหาของกินกันเยอะๆในตอนเช้าๆค่ะ
Order, then inside to eat. I would 攞最呢25個啊，嗯。
ค่ะนี่ค่ะก็มาเจอนักท่องเที่ยว2คนนะคะ ชาวมาเลค่ะ ก็สั่งซื้ออาหารด้วยภาษาจีนนะคะ
啊，OK，thank you eh.
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าฟังรู้เรื่องค่ะ แล้วก็โต้ตอบกันได้
อืม
เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวมาเลที่เข้ามาที่อำเภอหาดใหญ่
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวมาเลเชื้อสายจีนแทบทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีรสนิยมคล้ายๆกับคนไทยนะคะ แต่ว่าถ้าพูดด้วยภาษามาลายู ผู้ประกอบการแถวนี้ฟังไม่ออกกันเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้สร้างปัญหาค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าเพราะว่าไม่ได้ใช้พูดบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ
อืม
ใช้ภาษาจีนกันส่วนใหญ่ และเจ้าของร้านหลายคนก็ยังมองว่าไม่จำเป็นด้วยซ้ำค่ะที่จะต้องเรียนรู้ภาษามาลายูในเวลานี้ แต่ว่าพอดิฉันไปถามถึงอนาคตเมื่อเปิดอาเซียน
ค่ะ
หลายคนก็ออกปากค่ะว่าก็คงจะต้องฝึกภาษากันเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม
และภาษามาลายูนะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ถ้าจะขยับขยายธุรกิจเข้าไปในมาเลเซีย
ค่ะ อ๋อ
Ah, if can good lah, if can also good lah.
โก ซุงเจงนะคะ นักท่องเที่ยวชาวมาเลค่ะ เธอบอกว่าที่เธอไม่พูดมาลายูเนี่ยก็เพราะว่าคนไทยฟังไม่ออกนั่นเอง
Can speak Ah, Melayu
อ๋อ
ก็จึงพูดจีนเป็น
okay.
หลักค่ะ
Melayu easy
ค่ะ
เคยเผลอพูดมาลายูกับคนไทยเหมือนกันนะคะ
to learn.
อืม
แต่ว่าพอพูดปุ๊บคนขายเงียบไปค่ะ ไม่ตอบกลับมาเลยนะคะ
อา
การมาเที่ยวในครั้งนี้ค่ะ เธอบอกว่าก็ทำให้เห็นว่ามีชาวมาเลเซียแบบเธอเนี่ย
Semua campur eh.
อา
เข้ามาเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
และถ้าคนไทยสามารถพูดภาษามาลายูได้ด้วย ก็จะได้คุยภาษาเดียวกันเธอก็มองว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ
Correct. One, one, okay.
จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดหนึ่งใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันประกอบด้วยสงขลายะลาปัตตานีนาราธิวาสแล้วก็สตูลนะครับ พี่น้องประมาณ660%สามารถสื่อสารด้วยภาษามาลายูถิ่น หรือภาษายาวี ซึ่งมีสำเนียงคล้ายคลึงกับ ภาษาที่ใช้ในประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในเรื่องการสื่อสารภาษาเนี่ย ในอนาคตเนี่ยเราคิดว่ามันจะติดต่อสื่อสารกันได้ง่าย เมื่อเปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่นๆ
ค่ะสำหรับศูนย์ศึกษาอาเซียนจังหวัดสงขลานะคะ ตอนนี้ก็เปิดคอร์สสอนมาลายูเป็นคอร์สที่ 2 กันแล้วค่ะ
ค่ะ
และบอกว่าต่อไปเนี่ยก็จะขยายผลเป็นคอร์สสอนภาษาพม่าด้วยนะคะ
อ๋อ
ด้วยเพราะว่าเขาบอกว่ามีแรงงานพม่าเนี่ยเข้ามาที่สงขลาจำนวนมากเลยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งก็ดูว่าเรื่องภาษาเนี่ยก็ดูจะเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่จะทำให้เราแบบเข้าใจกันได้ตอนเปิดประชุมอาเซียนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ